นี่คือขบวนการสแกนหน้าของพี่จอกนะคะ พี่จอกสแกนหน้าจนเหนื่อยค่ะทำหน้าบิดเบี้ยวจนแบบโอ้โห ถ่ายไม่ทัน
อ้วนกูเสร็จแล้ว
แต่ยังไม่ถึงลูกหยอดเลย
เลขอะไรมึงนะ
เนี่ย 965
มาจากไหนล่ะนะเลขอันนั้นกูไม่เห็นกูมีเลย
695 983อ้าว
มาจากไหน
อาจจะไม่รู้อะไรจดตรงไหน
ไม่มีเลย
ข้ามไหนต่อ
ก็นี่แหละลงทะเบียนเนี่ยโครงการนี่แหละ
อ่านั่นแหละ
ฉันไม่มีเลข OJP อะไรเลยนะมึง
แล้วเข้าไปดูปิด
เช้าเช้าก็จะวุ่นวายนะคะ
รับข้อมูลการลง
อันเนี้ย
ลงทะเบียนวันแรกค่ะ
ทะเบียนแล้ว
โอ้เน็ตเร็ว
ออกแล้วเข้าใหม่
ออกไป
ลงทะเบียนใหม่เหรอ ใช้ชื่อเดิมเหรอ
ลงทะเบียนก็ต้องถอดแมสด้วยนะกุ๊กไก่
เอ๊ะ
วุ่นวายแต่เช้าเลย